ยูตากูมีเอฟเฟกต์แล้ว โอ้ ก็โค้ดก็อยู่ด้านล่างแล้วกันนะครับ150 เม็ดเหมือนเดิม แต่ที่ทึ่งกับยูตะมีเอฟเฟกต์เนี่ยนะ <laughs> ว้าวเท่จริงเลยมีตัวอะไรปรับมีเอฟเฟกต์บ้างวะ ชี้ดี เกิดเฟียว เฟียวฟ้าวเนี่ย เทปาดไส้โดนใจปาดดักนะครับ เทสัสๆเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิมีอะไรมีเอฟเฟกต์มั้งอันนี้ก็เหมือนดัมเมเอฟเฟกต์ยูตะเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาดูเบิ่มเขาบอกมีเบจิต้าด้วยใช่ไหมอันนี้ก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมเหมือนเดิมลงมาก็เบจิต้า โอ้โห คือแสงเรื่องรองอารามแท้แลตะลึงคือ ออร่าพุ่งพ่านพุ่งตะการตาพุ่งเข้าลูกตาบูลลี่ด้วย บูลลี่คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ บูลลี่ คือเท่สัสๆมึงไม่ต้องเดินแล้วมึงลอยเอา <laughs> โอ้โห เท่จี้แล้วก็อีกมีอะไรไหม ไม่น่ามีแล้วนะ เท่ เท่สัสๆเดี๋ยวนี้มันก็มีแล้ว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  ตะลึงพึงเพริด เอฟเฟกต์ใหม่เบิ่มเบิ่มคือรือน่ะแล้วก็นะครับ แสงออร่านี่คือ ลอยได้แล้วก็มาดูตู้นะครับตอนนี้ตู้คือมาจิแรนเข้าเนี่ยครับผมกับตัวละครใหม่ที่ไม่รู้นะครับเรื่องตับไตไส้พุงพังก็ยังไม่ได้ดูนะครับผม จัดไปเลย โอ้การันตีไอ้ซึด การันตีแน่นอนนี่ไง การันตีด้วย <laughs> ขอเอฟเฟกต์ออกก่อนได้ไหมแสบตานี่ เราก็ยืนแบบเฟี้ยวๆกับโชว์ตัวละครบนไหล่แบบตึงๆนี่ น่ารักอ่ะบับ 5% พร้อมเงินด้วยมีเอฟเฟกต์ ว้าวเอฟเฟกต์วิ่งวัมเต้นแดนแดนได้ <laughs> มิงมุมมิงมุมแบบมุ้งมิ้งกระดิ่งเปรต พามพาม กูทำอะไรอยู่ตอนนี้ โจะโจะจึงโจะโจะจึงโจะ เฮ้ยมึงหยุดแดนได้ไหมไอ้เสร็จ โอ้โหเมื่อกี้กูกดอะไรวะแดนน่ะ อยู่นี่ โยโยโยจึงโยโย ไอ้สัตว์กูจะไม่ได้ดูมึงแดนกูจะแคปมึง เอ็งวิ่งโอ้โอ้เฉียด พอ เลิกแดนแล้วก็มาสุ่มตู้เหมือนเดิม